หยิบ iPhone มาเช็คกันหน่อยนะครับว่า iPhone เพื่อนๆเนี่ยเป็นแบบไหนเครื่องใหม่แกะกล่องเลยไหมหรือว่าเป็น refurbish ผ่านการซ่อมมารวมไปถึงเป็นเครื่องศูนย์ไทยหรือเปล่านะครับผมจะต้องเช็คยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ไอ้พาไปเช็คกันในปี 2023 นะครับไป จริงๆ เรื่องนี้เนี่ยไอ้ก็เคยทำเมื่อนานมาแล้วเหมือนกันนะครับแต่ก็นะมีคนที่เพิ่งเข้ามาใช้ iPhone ใหม่เรื่อยๆ ทุกวันเนี่ยเชื่อเถอะนะครับแล้วก็มีหลายคน inbox เข้ามาถามหรือว่าในไลฟ์สดก็มีคนเข้ามาถามอยู่นะครับว่าเฮ้ยพี่ต้องเช็คยังไงว่า iPhone เราเป็นเครื่องใหม่เลยไหมหรือว่าเฮ้ยศูนย์ไทยนี่คือยังไงแล้วมันมีศูนย์นอกด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เลยจะทำคลิปนี้ขึ้นมาอีกหนึ่งรอบในปี 2023 เผื่อใครที่เข้ามาอัปเดตกันหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้ iPhone กันนะครับไปสักระยะหนึ่งแล้วสงสัยอะไรเงี้ยนะหยิบมาเช็คกันได้หรือว่าคนที่ใช้มานานแล้วลองหยิบขึ้นมาเช็คดูว่า iPhone ที่ตัวเองใช้อยู่นะครับผมเฮ้ยมันเข้าเกณฑ์หรือว่ามันเป็นแบบไหนตามที่ไอจะบอกต่อไปนี้หรือเปล่านะครับอย่างแรกนะครับผมการที่จะเช็คตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะเช็คได้มันคือเลขโมเดลนะครับของ iPhone เขามีมาให้ติดทุกเครื่องอยู่แล้วต้องมีทุกเครื่องนะต้องมีทุกเครื่องนะครับซึ่งการเช็คตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเช็คได้ทั้งในเครื่องแล้วก็นอกเครื่องได้ด้วยเฮ้ยนอกเครื่องเช็คยังไงนะครับตรงนี้สามารถเช็คได้ที่กล่องนะฮะกล่อง iPhone ของเพื่อนเลยนะครับตรงนี้นะถ้าเราหยิบกล่อง iPhone ขึ้นมานะครับมันจะมีนะด้านหลังกล่องนะครับที่จะเป็นบาร์โค้ดเล็กๆๆๆนะฮะจะมีด้านบนเขียนไว้ให้นะครับผมมันจะเป็นก่อนชื่อ iPhone จะเป็นตึ๊ดๆๆแล้วก็ slash A นะอันนี้ก็เป็นเลขตรงนั้นนะครับซึ่งเดี๋ยวจะบอกว่าแต่ละตัวอักษรเนี่ยมันบ่งบอกถึงอะไรเครื่องใหม่ได้ยังไงบ้างนะครับถ้าไปดูในเครื่องล่ะสำหรับในเครื่องนะครับอันนี้เพื่อนๆหยิบ iPhone ขึ้นมาตามได้เลยนะก็คือไปที่การตั้งค่านะครับแล้วไปที่หัวข้อทั่วไปแล้วก็ไปดูที่คำว่าเกี่ยวกับนะฮะหรือว่า about ของเพื่อนก็ได้นะจะเห็นคำว่าเลขโมเดลนะครับอันเนี้ยจะขึ้นมาเลยตัวอักษรตึ๊ดๆๆตัวเลขตึ๊ดๆๆนะฮะตามตัวอักษรแล้วก็ slash ตัว A อันนั้นแหละให้เราดูตรงนี้ไว้เลยเน้นๆตรงนี้ไว้เลยดูวิธีการเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ละตัวอักษรเฮ้ยอันไหนมันบ่งบอกว่าเป็นเครื่องใหม่เลยเครื่องที่ซ่อมมานะครับดูยังไงนะฮะอย่างแรกคือตัวอักษรตัวแรกนะของเลขโมเดลนะฮะตัวแรกเลยนะบางคนอาจจะขึ้นเป็นว่า M N P F อันนี้แหละเช็คดีๆนะครับผมเพราะว่าอะไรแต่ละตัวอักษรบ่งบอกนะครับบ่งบอกเลยถ้าเป็นเครื่องใหม่จาก Apple นะไม่ผ่านการ refurbish โดย Apple ไม่ใช่เครื่องที่รอระหว่างซ่อมอะไรเงี้ยนะครับจะขึ้นต้นด้วยตัว M เสมออันนี้เป็นเครื่องใหม่ที่ออกมาจากศูนย์ Apple นะครับโดยที่ไม่ผ่านการซ่อมจาก Apple มาเลยอันนี้คือเครื่องใหม่เลยนะครับที่หลายๆคนจะเจอกันเป็นตัว M ตัวเนี้ยทราบบ่อยๆแล้วตัวอักษรอื่นล่ะนะฮะอย่างตัว N ตัว N คืออะไรตัว N ตรงนี้นะครับผมมันคือเครื่องที่ Apple นะฮะจะเอาให้คนที่ทำ iPhone เครื่องเดิมพังหรือว่าต้องส่งซ่อมและมีการเคลมเปลี่ยนเครื่องใหม่เปลี่ยนเครื่องใหม่ปุ๊บเครื่องเก่าเราก็จะไม่ได้เครื่องเดิมนะเขาก็จะให้เครื่องที่เป็นเลขโมเดลตัว N ขึ้นมามันคือเครื่องที่โดนเปลี่ยนแทนจะได้รู้ว่าเนี่ยอันนี้คือเครื่องเป็นตัวแทนผ่านจากคนเนี้ยเคยเอา iPhone ไปซ่อมไปเคลมแบบทั้งหมดมาเลยนะครับผมจะได้เป็นตัว N นะจะไม่ได้เป็นตัว M กลับมานะครับเหมือนแลกกันไปเลยนะไม่ได้เครื่องตัว M กลับมานะเครื่องเดิมไม่ได้นะเปลี่ยนเป็นเครื่องใหม่เป็นตัว N เลยซึ่งถ้าใครไปซื้อแบบมือสองมาแล้วเป็นตัว N โปรดจงรู้ไว้เครื่องนั้นเป็นเครื่องที่เขาเอาไปเคลมแล้วก็เปลี่ยนเป็นเครื่องใหม่มาแต่ตัว N นี้ไม่ใช่ว่าเครื่องที่ผ่านการซ่อมมานะครับเขาเป็นเครื่องใหม่เลยแต่แค่เปลี่ยนตัวเลขด้านหน้าเฉยๆนะครับผมไม่ได้ผ่านการซ่อมนะใช้ได้ปกติเหมือนตัว M เลยนะครับนอกจากตัว N ยังมีตัวไหนอีกนะครับมีตัวหนึ่งที่เฮ้ยบอกไว้ก่อนเลยแล้วกันว่าถ้าเจอตัวนี้เนี่ยอันนี้ถือว่าถามว่าต้องระวังไหมก็ไม่เชิงนี่ก็คือตัวของตัว S ซึ่งตัว S ตัวนี้นะครับผมทาง Apple เลยนะเขาจะเป็นสัญลักษณ์ของเครื่องที่ผ่านการ refurbish โดย Apple เองนะครับซึ่ง Apple เองเขาก็จะมีการนำเครื่องเก่าออกมาทำ refurbish ต่างๆซึ่งแน่นอนการ refurbish โดย Apple เองมันได้มาตรฐานอยู่แล้วล่ะนะครับแต่จะขึ้นชื่อเรื่องการเป็นแบบว่า refurbish ที่ผ่านการซ่อมมาหรือว่าเปลี่ยนอะไรบางอย่างมาเพื่อให้สามารถเอามาขายได้ในราคาที่ถูกลงซึ่งในประเทศไทยอันนี้หาได้น้อยเหมือนกันนะครับหาได้น้อยเหมือนกันเพราะว่า refurbish ของ Apple เนี่ยมันต้องซื้อผ่านเว็บแล้วส่วนมากจะขายกันในฝั่งของต่างประเทศซะส่วนใหญ่ในไทยเนี่ยมักจะเจอกันน้อยมากกับตัว F เนาะส่วนอีกตัวหนึ่งก็อาจจะเจอได้เหมือนกันนะครับนั่นก็คือตัวของตัว P ซึ่งตัว P ตรงนี้นะครับมันหมายถึงว่าเครื่องนั้นเนี่ยมันมีการสลักชื่อเอาไว้บ่งบอกไปว่าเฮ้ยเป็นชื่อของเราเป็นเครื่องของเรานะใส่อีโมจิอะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งตรงนั้นไม่มีผลกับการใช้งานนะครับไม่มีผลกับเรื่องของการเปลี่ยนอะไรต่างๆนะมันแค่เป็นเครื่องใหม่และถูกสลักชื่อมาเฉยๆอันนี้อาจจะมีผลต่อการขายนิดนึงเพราะว่าสลักชื่อคนอื่นไปใช้มันก็จะแปลกๆเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอักษรบ่งบอกว่า iPhone เครื่องนั้นเป็นแบบไหนเครื่องใหม่เลยไหมเครื่องผ่าน refurbish หรือว่าเครื่องที่สลักชื่อมาหรือว่าเป็นเครื่องที่เฮ้ยผ่านจากการเคลมมาเป็นเครื่องใหม่อะไรแบบนี้นะครับผมลองเช็คกันดูว่าเป็นแบบไหนถัดมาจะเช็คได้ยังไงว่า iPhone ที่ใช้อยู่เนี่ยมันเป็นแบบว่าศูนย์ไทยหรือเปล่าหรือมันเป็นจากต่างประเทศอันนี้หลายคนถามกันเข้ามาเยอะเหมือนกันให้ดูที่ตัวอักษรด้านหลังสุดก่อนที่จะเป็น slash และก็ตัว A นะครับมันจะขึ้นต้นด้วยเฮ้ย TH นะ Z A Z P L L C อะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยนะครับผมเขามีหลากหลายมากๆซึ่งตัวอักษรทั้ง2ตัวนี้เนี่ยก็จะบ่งบอกถึงว่าเครื่องนั้นถูกขายในประเทศไหนภูมิภาคไหนและถ้าเป็นไทยล่ะนะหลายคนงงว่าเฮ้ยไทยคือยังไงไทยนะครับผมจะเป็นคำว่า TH นะฮะคือประเทศไทยนั่นแหละนะ TH นะครับแต่ TH ตรงนี้เนี่ยจะใช้ได้เฉพาะกับ iPhone 13 และก็รุ่นที่ต่ำกว่า iPhone 13 นะครับจะเป็น TH ที่เป็นประเทศไทยเอาละแล้วถ้าแบบนี้ทำไมแค่ 13 ล่ะ 14 อ่ะเฮ้ย 14 มันไม่มีประเทศไทยเหรออยากจะบอกว่า iPhone 14 เนาะมันถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงใหม่สำหรับ Apple ที่เฮ้ยรวมกลุ่มภูมิภาคแถบเอเชียเข้ามาเฮ้ยแล้วเปลี่ยนโมเดลใหม่ที่มาขายในประเทศไทยจาก TH นะครับผมกลายเป็น ZP บางคนงงหุ้ย ZP อย่างนี้ iPhone 14 ไม่ใช่ของไทยหรือเปล่านะ มันคือ iPhone 14 ที่ขายในประเทศไทยแบบ Official นะครับ เป็น ZP หมดเลยนะ ซึ่งนอกจากประเทศไทยนะเขามีหลายประเทศเหมือนกันที่ปรับเข้ามาใช้เป็น ZP ตรงนี้ด้วยนะครับ นั่นคือออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์นะครับผม แล้วก็มีประเทศเดิมๆที่ใช้ ZP อยู่แล้วนะครับอีก 3 ประเทศนะ นั่นคือมาเลเซีย ฟิลิปปินส์และก็สิงคโปร์นะครับ รวมกันเป็น 6 ประเทศที่ใช้โมเดล ZP ตรงนี้นะครับผมถ้าใครเจอ iPhone 14 ZP แล้วคิดว่ามันไม่ใช่ของประเทศไทย ไม่ใช่นะ มันคือ Official ที่เขาเอามาขายในประเทศไทยนั่นแหละนะครับ ไม่ต้องกังวลไป เพราะว่าบางคนกลัวว่าเฮ้ยไม่ใช่ TH แล้ว มันจะเอาไปขายต่อยากหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ คือโปรดจงรู้ไว้ทุกเครื่องที่อยู่ในประเทศไทยจำหน่ายโดย Apple เองนะ จะเป็น ZP หมดเลยสำหรับ iPhone 14 นะครับ และถ้าใครไปเจอ iPhone 14 TH เนี่ยมันก็แปลว่าเครื่องนั้นเนี่ยอาจจะมีการถูกเปลี่ยนเลขโมเดลมาได้นะครับ อันนี้ถือว่าต้องยกย่องนะ ยกย่องความเก่งของช่างหรือว่าโปรแกรมหลายๆ โปรแกรมที่เขาทำออกมา เขาสามารถที่จะเปลี่ยนเลขโมเดลที่ไอพูดมาข้างต้นได้หมดเลย <laughs> นะก็สามารถเปลี่ยนได้หมดเลยทั้งตัว M ตัว N ตัว P ตัวนั้นน่ะเปลี่ยนได้หมดรวมไปถึงตัวด้านหลังด้วยเหมือนกัน TH อะไรเอ่ย ZP อะไรเงี้ยเปลี่ยนได้หมดเลยนะอันนี้เขาก็เก่งจริงนะต้องยอมรับแต่ยังไงก็ลองเช็คกันดีๆ อีกทีหนึ่งนะครับถ้าอยากจะให้ชัวร์จริงๆ เอาทั้งเลข IMEI เลขประจำเครื่องนะครับไปค้นหาเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะจะเป็นการเช็คแบบชัวร์ๆในระบบไปเลยนี่คือการเช็คเบื้องต้นก่อนนะครับว่าเฮ้ยเป็นยังไงเฮ้ยที่เห็นได้ชัดเลยนะหรือว่าหลังกล่องอะไรเงี้ยหลังกล่องนี่อาจจะเช็คดีๆหลังกล่องนี่น่าจะแก้ยากนะแต่ในเครื่องเนี่ยสามารถแก้ได้อยู่ก็ต้องลองเช็คกันดูนะครับอันนี้เสริมให้นิดนึงนะครับผมเลขโมเดลต่างประเทศที่อาจจะเจอในไทยบ่อยๆเหมือนกันนอกจากจะเป็น ZP TH ที่หลายๆคนเนี่ยถามกันเข้ามานะครับอย่างตัว C CL นะครับเจอกันบ่อยๆนะครับอย่างตัว C เนี่ยอาจจะเป็นในฝั่งของแคนาดา CH เนี่ยอาจจะเป็น China อาจจากจีนอะไรเงี้ยและที่เจอกันบ่อยๆมากๆและคนก็ถามกันเยอะมากคือ LL LL นะครับเป็นเครื่องจากสหรัฐนะครับโซนในฝั่งสหรัฐเลยซึ่งเขาจะมีบางอย่างที่อาจจะไม่เหมือนกับประเทศไทยนะครับผมก็คือตัวสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะที่ล้ำกว่าไทยไปประมาณหนึ่งมันจะมีแถบเพิ่มเติมขึ้นมาในตัวข้างเครื่องที่หลายคนอาจจะสงสัยกันนะครับมันคือเสาสัญญาณในการรับสัญญาณที่ฝั่งอเมริกาเขานู่นนะครับผมไม่ต้องตกใจถ้าใครเจอ iPhone ที่มีขีดไม่ใช่แปะ Apple Pencil นะประมาณนี้แล้วกันถือว่านะครับมาอัปเดตในช่วงปี 2023 แล้วก็มาเล่าให้สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใช้ iPhone นะครับผมได้มีความรู้ไปพร้อมๆกันว่าเฮ้ย iPhone ที่เพื่อนๆใช้กันอยู่ได้เช็คดูนะว่าเป็นเครื่องแบบไหนผ่านการ refurbish มาแล้วหรือเปล่านะครับผมรวมไปถึงเป็นเครื่องจากศูนย์ประเทศไหนอันนี้ก็มาให้ลองเช็คกันดูนะครับผมฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะฮะเผื่อมีใครหลายๆคนที่กำลังเข้ามาใช้แล้วงงๆกันอยู่เขาจะเอาคลิปนี้ไปดูแล้วก็เฮ้ยเสริมแล้วก็ลองเช็ค iPhone ของเขาเองนะครับผมฝากด้วยแล้วกันอย่าลืม subscribe ให้กับ Channel อาตี๋รีวิวด้วยนะจะได้มาอัปเดตแล้วก็เจอคลิปดีๆแบบนี้ตลอดตลอดนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ใจก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ เช็คด่วน